ไปแวะอีกแล้วนะ ไม่ถึงสักทีหรอกหลักเนี่ย โอ้ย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 เต้น ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็ มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะวันนี้อ้าว แล้วน้องคำคูณหายไปไหนเนี่ย พี่แสนคูณล่ะ เห็นแต่น้องเมตตากับคุณยายวันเพ็ญนะคะ อยู่นู่นแล้วก็ไม่เห็นนะคะเดี๋ยวเรา ไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ เขาจะไปอาบน้ำหรือเปล่า วิ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ มีอะไร ให้พี่ๆดูหรือเปล่านะคะวันนี้ เอ้าเขามาอาบน้ำกันอยู่ตรงนี้เองนะคะ นี่น้องคำคูณ คูณปะปะ เป็นอะไรลูก นี่นะคะ เรามาอาบน้ำแต่เขาก็ไม่ถูขี้ใครนะคะตอนนี้
เนาะเฮาเต็มเลยนี่
แต่ก็ถูได้เป็นบางส่วนนะคะหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวรอวันเสาร์นะคะวันเสาร์นี้คุณหมอลงกรก็จะมานะคะเดี๋ยวจะเอาน้องไปฉีดยาฆ่าเหานะคะ แล้วก็ยาบำรุง
เอาเร็วเร็ว
ยาฆ่าเชื้อนะคะ
เอาถูเลยมามา
แล้วก็จะไปดูวัยรุ่นคูณกันนะคะ ตื่นเช้ามาหายเลย ไม่หาไม่เจอนะคะ โอ้วัยรุ่นของเราหล่อมากเลย อายิ้มหล่อหน่อย โอ้ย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  มาอึไว้อีกแล้วนะ ดูดูนะคะ ชอบนะคะชอบโอ้ยบิกาจูออกด้วย บิกาจูน้องออกด้วย ช้างพิการนะคะมีห้าขา เนื้องอกนะคะ มันจะแฉะแล้วลูกเอ้ยทูดีๆแน่ พาวทูพอแล้วแฉะจะยุ่งสิมาตอมไหน
อมน้ำเต็มมือ มามามา มานี่ห่วย มารอนะเขาจะเทือเลย ง่ากับบ่ออกเรื่องมันอยู่นั่นแหละ
นานๆจะได้อาบน้ำถูกใครนะคะ
ถอยลูกถอยถอยถู
หาแต่ของกินเลยพี่คูณ
ถอยดิถู กินทั้งวัน ดูขี้ไข่
กินจนจะเป็นหมูแล้วนะคะตอนนี้
น้ำก็ไหลแรงเหลือเกิน ล้างดา
ไปเก็บอึน้องด้วยนะคะ
มา มามา
แล้วมันจะแฉะคุณพ่อ
มา
ทางเข้าสวนเขา
อ ดินจานบุ
อืม
ไปลิ้นดำดำ
ดูดูดูขโมยนะคะขโมยขโมย
เอ้ยนี่เราตา ไป
แต่วันนี้เราจะพาน้องแสนคูณ ไปกีฬาสีโรงเรียนนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรารอดูคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอาบน้ำเสริมหล่อก่อนนะเดี๋ยวเราจะซื้อขนมซื้อน้ำโค้กนะคะไปให้น้องๆที่โรงเรียน นะคะไปบริจาค ให้โรงเรียนขนาดเล็กนะคะของหมู่บ้านของเรานะคะ ประมาณ ร้อยกว่าชีวิตได้นะคะ แต่น่าจะไม่ถึงสองร้อยนะคะ เราจะวันนี้เราแต่งตัวเสริมหล่อเลยนะคะ
แล้วแต่งตัวไปเลยรอเลย แต่แต่งแต่งรอไปเลย มาแล้วมา
แต่ไม่รู้ว่าจะรอได้กี่ชั่วโมงนะคะ
มา
วัยรุ่นของเรา
มา มามามา
อ่านไปใส่แล้วก็โองแตก น้องชายของเราทำอะไรกัน
อ่าปีนต้นไม้แล้ว
<laughs>
ถอย เออถอย ถอยมาถอย
น้องแสนคูณทำไม ดื้อจังเลยเนี่ย
เออ ถูไปถูถูดีๆถูดี
ยิ่งโตยิ่งดื้อนะคะ พี เอฟ ซี เนี่ย
วัยรุ่นนะถอยมา
ดูดูเวลาตัดคุณแม่ตัดให้กินไม่กินนะคะ พีเอฟซี
บัวเสียคือกินนี่
เขาชอบ เราชอบปีนป่ายนะคะเป็นลิงนะคะตอนนี้ อ้วนแบบนี้ไม่ใช่ลิงนะลูก
อันนี้
<laughs> ภาษาสวยวันละคำเลยอลิ <laughs>
มา นี่ไม่ค่อยอ้วนหรอกหุ่นหุ่นดี ยังไม่อ้วนเลย
โอ้ยเขาก็กำลังกินกำลังโตเนาะ เขาไม่เรียกว่าอ้วนเนาะลูกเนาะ
ถอย
ไปไหนลูกงอนนะนะคะตอนนี้งอนพ่อบ่นเกิน
กี่หลานมาถอย
พ่อบ่นว่าผมเป็นหมู ผมหนีพ่อละตอนนี้ นี่มาถูกับน้องตรงนี้ลูกเร็วเร็วพอแล้วพอแล้ว อร่อยอร่อย
มันไม่ไปทางคุณเลย
รุ่นของเราอาบน้ำแบบไม่สะอาดเลยนะ
อาบน้ำยังบ่แล้วเหาะจะไป
ก็อยากกินเนาะบึง
เอาไว้ไหนวะ
นู่นโยนไว้นั่นไงน่ะ ไอตัวเล็กเขาก็จะถูแต่ก็ไม่กล้าถูนะคะตอนนี้ เอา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 เป็นไรแสนคูณ เหยียบอะไรหรือเปล่า
บัว
โอ้เหยียบขวดนมปิ้น ไปไหนนั่นไปไหนวัยรุ่น
ไปไหนเดินวนน้องทำไม
เดินวนเพื่อ หันมากินตรงนี้ก็ได้ลูกโอ้อยากแย่งซีนน้อง โอ้ยตายแล้วคนดัง
ตอนยืนบังกล้องนะครับ
อืม
แล้วคำคุณไปเก็บก่อน
ให้คำพูนอยู่นี่ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
แซ่บ
แซบครับแซบไปใส่ลูกไปกินมังพุนตี
ถอยลูกถอย
บูไปกินมังพุนมันแสบมา มาลูกมา ไม่เอาออกไห้มา มาลูกมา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  มามามาถอยถอย ไม่เอาไม่เอาถอยลูกถอยมามามา โอ้คุณพ่อเอ้ยลูกเนี่ยมามามา เออมากินตรงนี้ลูกมา นี่ตรงนี้แม่ได้ไม่ต้อง ถอนหญ้าออกนะวันนี้รกแล้ว เอาแสนคูณมาทำความสะอาดก่อนนะคะคุณแม่ขี้เกียจถอนนะมันรก <laughs>
ตรวจอย่างเดียว
แสบอีหลีน้องนี่แม่มันแสบเบิ่งน้องเขาก็ถ้าพี่บ่กินน้องก็บ่กินเด้ อืม ยังมันแสบเนาะ อืม แบบอร่อยนะคะตอนนี้ เสียงถอนไม่เท่าไหร่นะคะเสียงเคี้ยวนะคะยิ่งหงับยิ่งงับเลย ทำอะไรคุณพ่อ
ฮะ
ทำอะไร
รอวัยรุ่นกินหญ้านี่นะครับ
อ๋อรอวัยรุ่นกินหญ้า ที่ว่าแต่มายืนเอ็กหล่อเข้ากล้องนะ หล่อมาก
เดี๋ยวน้องไปเก็บก่อน
อะ อาบน้ำสกปรกแบบนี้
เดี๋ยวไปจับไหม
ยังหล่อนะคะตอนนี้
น้องไปแล้ว
โอ้น้องไปแล้ว หอบไปหอบมา ถอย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  คุณมามามาไม่กินลงมามามา ไปไปไป โอ้โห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 มามา ไปน้องไปแล้วมานะคะตอนนี้คุณพ่อก็จะเอาน้องไปเก็บแล้วไป คุณแม่ก็จูงแสนคูณไปเลยนะ เพราะว่าเรียกไม่มาเลยนะคะตอนนี้มา งั้นแม่ไม่ให้กิน ของอร่อยนะกินไหม มาไปแวะอีกแล้วนะ ไม่ถึงสักทีหรอกหลักเนี่ย น้องก็นำทีมไปแล้วนะ เฮ้ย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  พี่น้องคู่นี้ <laughs> มันไหลเลยนะคะท่าน มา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  แทนคุณกินอะไร ปะปะ นั่นนั่นกินอะไรนั่น โอ้ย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 เตะมา โอ้ยเตะหมาเหมือนนี่เว้ย
เฮ้ยโอ้ย
ขโมยกินอีกแล้ว ถอย นอนหลับแป๊บนะคะตอนนี้ โอ้โหคุณน้องเขาก็กำลังจะเอ็กซ์ไซส์นะคะตอนนี้ เห็นคุณยิ้มหน่อย ถอยมาถอยถอย โอ้ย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 ดื้อจังเลย ไปรุ่นมามารุ่น
มามา
ไปรุ่นจัดการแทนคุณหน่อยสิ ดื้อมากเลยนะคะดูดูไม่ยอมไม่ยอมคุณพ่อเลยนะคะ ดูดูนะคะ ห่วงกิน คุณพ่อไม่รู้จะมาทำอะไรตอนนี้
อาบน้ำก่อนมา
<laughs>
มา มามา มา ปะ
ดูห่วงกินนะคะตอนนี้ เกือบคุณแม่หายมิดเลย อรุณคุณเก็บไปลูกไปพ่อมาเอาออกก่อนเนี่ย
อะไร
เนี่ย มันจะขี้ติดตูดนะ ต้นกล้วย
โอ้ต้นกล้วย
เขาจะขี้ติดตูด
ฮะ
เดี๋ยวค่อยกินลูกค่อยกินเดี๋ยวให้คุณพ่อตัดก่อน
ถ้ามีช้างมาอีกเราจะไม่รับแล้วนะครับ
<laughs> ตอนนี้ก็พื้นที่เราเต็มแล้วนะคะสี่มุมเลย
มา มาแล้ว
ก็มันยากเยอะอาบน้ำนี่ไส้นี่
เราต้องซื้อขนมก่อนไหมเดี๋ยวกลับมาอาบใหม่
ก็
กลับมาอาบใหม่ดีกว่า ถ้าเราอาบไว้จะรีบ มา
ไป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 เข้าไปไปรู้สึกว่าน้องๆพี่ๆเขาก็จะหิวแล้วนะคะตอนนี้ พ่อก็ต้องเอาเสียงหุ่นเก็บก่อนนะคะ พี่คอยค่ะคุณยายวรนาถออกที่ด้วยค่ะตอนนี้ ย้ายคุณยายเนี่ยค่ะตอนนี้ ไม่ย้ายคุณยายเหรอ ลูกน้องของเราไม่ลุกนะคะคุณพ่อเคลียร์เองเลย <laughs> คุณยายกินน้ำหรือยังเอาคุณยายมากินน้ำด้วย คุณ อาคำคุณแม่ดูเฮาหน่อยสิ ให้แม่ดูเฮาหน่อยมามามา มานี่เร็วมาดูเฮาหน่อยดิ โอ้ย
อยู่น้ำบักควายขึ้นเด้อ มันหันบ่ได้ดอกมันห้องไล่หู อยู่น้ำบักควายขึ้นเด้อ
<laughs>
ยาอยู่หันน่ะ สามหนึ่งสามหนึ่ง
ค่ะก็ตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจการอาบน้ำน้องแสนคูณกับน้องคำคูณแล้วนะคะ ก็ ประมาณสายๆหน่อยคุณแม่ก็จะพาน้องแสนคูณไป บริจาคขนมนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปกันตอนเย็นนะคะก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องน้องแสนคูณตัวแสบด้วยนะคะ ฝาก ด้วยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นนะคะคุณแม่จะ ลงคลิปให้ ชมกันนะคะว่า น้องแสนคูณไปบริจาคขนมครั้งนี้ จะรอดหรือจะล่วงนะคะ สวัสดีค่ะ